ถ้าคุณนะคะเวลาของคุณเนี่ยน้อยนะคะสิ่งหนึ่งที่คุณจะเข้าใจงานของอาจารย์ได้นะคะคุณไม่ใช่ว่าฟังอย่างเดียวโดยที่ไม่เห็นภาพตรงนี้ไม่ work เลยเพราะว่างานสอนของอาจารย์นะคะคือต้องการที่จะให้คุณเนี่ยเข้าใจการทำงานข้างในเรื่องของจิตใจซึ่งเรามองไม่เห็นในกระจกนี่คือสาเหตุที่อาจารย์จะต้องมีการนะคะเปรียบเทียบเนี่ยนะด้วยรูปภาพอะไรต่ออะไรต่างๆให้คุณเนี่ยอย่างน้อยนะคะเห็นเนี่ยกับตามันก็จะได้สร้างความเข้าใจเนี่ยได้ง่ายขึ้นเวลาที่คุณเนี่ยหลับตาเนี่ยปฏิบัติฉะนั้นไพ่ชุดนี้เนี่ยเป็นการอธิบายภาพแล้วก็ข้างหลังนะคะจะมีคำอธิบายภาพนั้นเนี่ยโดยเฉพาะเจาะจงเลยซึ่งเป็นการเรียนรู้นะคะที่ง่ายมากง่ายมากๆยกกำลังล้านเลยทำให้คนนะคะ ตอนหลังที่คุณเนี่ยมาดูคลิปการสอนของอาจารย์คุณก็จะได้เข้าใจเนี่ยง่ายๆเลยเพราะว่าอาจารย์สุภวรรณนะคะสร้างศัพท์เนี่ยใหม่ๆเนี่ยอยู่ตลอดเวลาที่จะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจสิ่งที่อาจารย์เนี่ยสอนได้อย่างง่ายดายเนี่ยมากขึ้นฉะนั้นไพ่ชุดนี้นะคะจะเป็นการช่วยให้คุณเนี่ยสามารถที่จะพกพาได้ง่ายๆเวลาที่คุณเนี่ยเดินทางคุณก็สามารถเนี่ยควักออกมาได้เลยอยู่บนเรืออยู่บนเครื่องบินนั่งรถไฟฟ้ารถใต้ดินแต่ละภาพนะคะคุณดูภาพหนึ่งคุณก็จะได้ความรู้ของภาพนั้นๆเลยตรงนี้สำคัญเนี่ยในแง่ของการค่อยๆเก็บปัญญาหัวหอกปัญญาหัวหอกเนี่ยสิ่งเหล่านี้คือปัญญาหัวหอกที่อาจารย์นะคะหยิบยื่นให้